ท่า Dumbbell Tricep Overhead Extension นั่นเองครับผมท่านี้จะทำให้คุณมีกล้ามเนื้อท่อนแขนนะครับผมต้นแขนด้านหลังที่กระชับนะครับ วิธีการฝึกก็ง่ายมากครับสำหรับสาวๆนะครับ วิธีการคือเราจะใช้ดัมเบลเพียงแค่ข้างเดียวเท่านั้นครับ วิธีการ take นะครับผมสำหรับการใช้ดัมเบลนะคือเราจะเอาดัมเบลไว้ที่บ่าก่อนเสมอเพื่อให้เรามีความปลอดภัยนะครับในการยกท่านี้นะครับผมประเด็นสำคัญอีกหนึ่งอย่างคือการที่เราจะล็อกดัมเบลไว้เป็นรูปเพชรนะครับ คือล็อกไว้เป็นรูปเพชรนะหนีบไว้ลักษณะนี้นะครับ มันจะทำให้ดัมเบลเนี่ยไม่ตกใส่หัวเรานะครับ ล็อกไว้แบบนี้นะครับผมไว้ที่บ่าก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยๆยกขึ้นมาอยู่เหนือศีรษะนะครับ ถ้ามองจากด้านข้างคือผมจะค่อยๆผ่อนดัมเบลลงโดยที่จุดหมุนมีแค่จุดเดียวเท่านั้นคือข้อศอกของผมนะครับผมลงหายใจเข้านะครับ และขึ้นไปสุดหายใจออกนะครับ ลงมาจนกระทั่งท่อนแขนของผมนะครับผมเป็นแนว เก้าสิบ องศานะครับ แล้วผมจะยกขึ้นไปใหม่ สอง ลงหายใจเข้าครับ ขึ้นหายใจออก สาม สิ่งที่เราต้องทำคือเราจะต้องหนีบศอกไว้เสมอนะครับ อย่ากางศอกนะ หนีบศอกเอาไว้นะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อ triceps เนี่ยทำงานได้ดีที่สุดนะครับผม ขึ้นหนึ่งนะครับ หนีบศอกนะ ไม่กางศอกแบบนี้นะครับผม หนีบศอกไว้ฟึบแล้วขึ้น สอง ลงหายใจเข้า และขึ้นอย่างมั่นคงหายใจออก สาม ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก สี่นะครับ และเราจะไม่ยกแบบครึ่งเดียวนะครับ คือแค่นี้งิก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 งี้ก็ไม่เอานะครับ และต้องระวังเรื่องของศีรษะของคุณด้วยนะ อย่าให้ดัมเบลนะมาเคกมาโขกศีรษะเรานะครับ เพราะงั้นต้องล็อกไว้และค่อยๆเคลื่อนไหวครับ ตึม ตึม ตึมนะครับ เมื่อยกจนครบแล้ว สมมติยกเสร็จแล้วใช่ไหมปึ๊บ เสร็จแล้วให้เอาดัมเบลวางไว้ที่บ่าก่อนเสมอเลยนะนะครับ แล้วค่อยเอาดัมเบลลงนะครับผม ห้ามที่จะทำแบบนี้คือยกขึ้นแล้วแบบปล่อยหวบกลับมาแบบนี้นะครับ ไม่โอเคเลยนะ ดังนั้นนะครับ นี่คือวิธีการฝึกท่า Tricep Overhead Extension ที่ถูกต้อง